สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะขอนำเสนอของรูปแบบการออกกำลังกายในร่มรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็คือการเล่นโยคะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าโยคะคืออะไร โยคะมาจากศัพท์ภาษาสันสกฤต แปลว่าผนวก เป็นการสร้างความสมดุลของร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียว การฝึกโยคะประกอบด้วยส่วนสำคัญสามประการ ข้อแรกการฝึกท่าโยคะ ข้อสอง การหายใจ ข้อสาม การทำสมาธิ วัตถุประสงค์ของการฝึกโยคะ การฝึกโยคะเป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีผลดีต่ออวัยวะภายในร่างกายและในด้านจิตใจจะช่วยให้ผ่อนคลาย เพราะการปฏิบัติท่าต่างๆ จะเน้นการฝึกจิตให้จดจ่อกับการหายใจเข้าออก ประโยชน์จากการฝึกโยคะ ด้านร่างกาย ข้อหนึ่ง ทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญและดูดซึมอาหาร ข้อสอง ทำให้ระบบหายใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสาม ช่วยให้อวัยวะภายในร่างกายสร้างความสมดุล ข้อสี่ ช่วยบำบัดและบรรเทาความเจ็บปวดตามกระดูก ข้อห้า ทำให้ร่างกายเพิ่มความยืดหยุ่น ข้อหก ทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ข้อเจ็ด ช่วยลดน้ำหนัก ด้านจิตใจ ข้อหนึ่ง ทำให้มีสมาธิ ข้อสอง ทำให้มีจิตใจสดใสร่าเริง ข้อสาม ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายจากความเครียด ข้อสี่ ช่วยให้มีสติและอยู่กับปัจจุบัน ทีนี้ในเรื่องของการฝึกโยคะ เราจะฝึกนานแค่ไหน ก็คือฝึกวันละสามสิบนาทีก็เพียงพอแล้ว ซึ่งจะให้ผลดีกว่าการฝึกสัปดาห์ละสองครั้ง ครั้งละชั่วโมงครึ่ง ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องของโยคะที่ผมนำมาแนะนำให้กับทุกท่านครับ ก่อนจากกันครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ครับ วันนี้ครับผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ